C-Cross หรือ Corolla Cross รุ่นสปอร์ต 1.8 เบนซินนะครับ Unlock กระจกมองข้างกลางออกอัตโนมัติ ล็อก กระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัตินะครับ สำหรับ Corolla Cross นะครับ ระบบเปิดปิดประตู เป็นแบบ Smart Entry โดยการสัมผัส ไปที่มือเปิดประตูก็จะกางออกทันที เปิดได้เลยนะครับ โดยที่ถือกุญแจหรือว่ารีโมทอยู่ในระยะ ที่รีโมทจับสัญญาณได้นะครับ ไม่เกิน 70 ถึง 80 เซนติเมตรนะครับ เวลาล็อกรถนะครับ กุญแจ อยู่ในระยะนะครับ แต่สัมผัสเบาๆที่บริเวณ2ขีด กระจกก็จะพับอัตโนมัตินะครับ ล็อกแล้วฮะ โอเคครับ ครับหลังจากเข้ามาในรถนะฮะ ก็กุญแจอยู่ ในกระเป๋า อยู่ติดกับ อยู่กับตัวนะครับ สตาร์ทรถโดยการกดปุ่มที่ Push Start นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ก่อนการสตาร์ททุกครั้งนะฮะ ก็จะมีคำเตือนที่บริเวณหน้าปัดนะครับ มีการเตือนให้เหยียบเบรกด้วยนะฮะ ต้องมีการเหยียบเบรกควบคู่กับการสตาร์ทรถนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาประมาณนี้ นะครับ สถานะแจ้งเตือนนะฮะของหน้าปัดก็จะโชว์ โอเค ถ้าเรากดปุ่มโดยที่เราไม่เหยียบแป้นเบรกมันก็จะไม่ติด จะติดแค่ไฟหน้าปัด ACC นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะดับ ครับ ส่วนถ้าเราอยากให้มันติดเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วยนะฮะ เหยียบเบรกแล้วกดถึงจะกดปุ่ม Push Start อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ รถติดเครื่องได้แล้วครับ เวลาดับเครื่องก็กดซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะดับนะฮะ โดยการกดปุ่มที่ Push Start ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับผม สำหรับ Corolla Cross นะฮะ 1.8 Sport นะครับ ระบบเกียร์จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะฮะ มี ระบบชิปนะฮะสำหรับ เพิ่มเกียร์ แบบ manual แล้วก็ลดเกียร์แบบ manual ได้นะครับ ก็แต่ทำงานโดยระบบอัตโนมัตินะครับ การเข้าเกียร์ก็จะมีไฟแสดงสถานะที่หน้าปัดด้วยนะครับ ทุกครั้งที่การเข้าเกียร์อัตโนมัติก็คือเดิน ถอยหลังก็คือ R นะครับ เกียร์ว่างก็ N นะฮะส่วนเกียร์เดินหน้าขับเคลื่อนปกติก็เกียร์ D นะครับ ส่วนในตัว M กับบวกกับลบก็คือ ใช้ในการ ประมาณว่าจะแซงหรืออารมณ์ประมาณจะเปลี่ยนเกียร์ แบบ manual เองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนเกียร์อัตโนมัติ ก็ปกติเราก็เข้าเกียร์ D นะครับ หน้าปัดก็จะโชว์แสดงสถานะว่า D นะฮะแค่นี้รถก็พร้อมจะขับเคลื่อนนะครับ ปล่อยเบรกนะฮะ อ๋อเบรกมือของรุ่นนี้จะอยู่ที่บริเวณเท้าด้านซ้ายสุดนะฮะชิดด้านซ้ายสุดนะครับ ก็คือจะมีคันเหยียบนะฮะเป็นเบรกมือแบบคันเหยียบ เหยียบเด้งเพื่อล็อกเหยียบอีกครั้งเพื่อปลดล็อกนะครับสำหรับ คันเหยียบเบรกนะฮะ ครับ เบรกมือนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราเคลื่อนตัวแล้ว ในตำแหน่งเกียร์ D นะครับหน้าปัดแสดงสถานะเกียร์ D โอเคครับรถออกได้แล้ว ครับเจอกันใหม่ครับผม สำหรับการดับเครื่องยนต์นะครับ เข้าไปที่เกียร์ P ไว้ก่อนนะครับไฟแสดงสถานะที่หน้าปัดโชว์เกียร์ P นะครับ วิทยุอยู่ในสถานะที่ปิดหรือไม่นะฮะแอร์อยู่ในสถานะที่ปิดหรือไม่ก็เป็นไปได้ควรจะปิดแอร์ก่อนทุกครั้งก่อนการดับเครื่องนะครับวิทยุก็ต้องปิดนะฮะ โอเคปิดไปนะครับ ทุกอย่างปิดหมดแล้วครับวิธีการดับเครื่องยนต์ก็เหยียบเบรกอยู่เหมือนเดิมนะฮะหรือ เข้าเกียร์ P แล้วเราก็ไม่เหยียบเบรกก็ได้นะครับ ก็ กดปุ่มนะฮะ Push Start อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เครื่องยนต์ดับนะฮะ โอเคครับเครื่องยนต์ดับแล้วครับ ดับเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ